เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ เมษาปีหน้า นะครับคุณอุ๊งอิ๊งนายกเศรษฐาอุ๊งอิ๊งก็คือเจ๊ Soft Power ของประเทศไทยอุ๊งอิ๊งครับลูกสาวเจ้าของพรรค ลูกสาวทักษิณกับพจมาน ก็มีโครงการที่สร้างสรรค์มากนะฮะก็คือว่าสงกรานต์ปีหน้า ปกติคนไทยก็อาจจะสาดน้ำมา3 วัน 7 วัน คราวนี้ครับเจ้าแม่ Soft Power เจ๊อุ๊งอิ๊งครับ ประกาศก้องโลก นะจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็น Soft Power ประเภท festival ก็คือเทศกาลสงกรานต์จะดังไปทั่วโลกจุกรู จุกรูนะครับปีหน้านะครับเดือนเมษาทั้งเดือนนะครับ เราจะสาดมันทั้งเดือนไปเลยครับ บางคนบอกสาดกันไปเลยไม่ต้องทำมาหากินบางคนก็บอกดีนะครับบันเทิงครับคนต่างประเทศจะได้เข้ามาประเทศไทยกันมากขึ้น พี่น้องคิดอย่างไรครับคิดว่าจะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวหรือไม่ หรือเป็นเรื่องของความปัญญาอ่อนหรือว่าเป็นเรื่องของไร้สาระ นะครับหรือจะเกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองมาแบบไหนครับมองกันทั้งสองด้านนะครับรายการทนายเดชานี่ก็เป็นรายการที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและก็เป็นรายการตรวจสอบว่า ได้ทำตามที่หาเสียงไหมครับ Soft Power ครับตอนนี้เอาเงินภาษีของเราทุกคนมานะครับ 5,000 ล้าน 5,000 ล้าน งบประมาณมาแล้วครับ 5,000 ล้านครับ นะจะมาใช้ในการส่งเสริมโฆษณาชวนเชื่อหรือประชาสัมพันธ์ก็แล้วแต่ ถ้าชวนเชื่อเนี่ยก็ไปในทางลบๆนะเป็นช่องทางในการที่จะเอางบประมาณไปทำมาหากินนะให้พวกหัวคะแนนของพวกตัวเองหรือเปล่าที่ทางลบทางดีก็คือเงินพวกนี้ก็ จะไปใช้ในการโปรโมทเกี่ยวกับเรื่อง Soft Power นะหมูกระทะข้าวผัดไทยอะไรต่างๆตามที่ เจ Soft Power ว่าพี่น้องคิดว่าเงินภาษีเนี่ย 5,000 ล้านเนี่ย จะเอาไปให้พวกหัวคะแนนพรรคพวกตัวเอง ในการประชาสัมพันธ์ในการจัดอีเวนต์หรือเปล่าหรือว่าเงินพวกนี้ จะทำให้การท่องเที่ยวหรือ festival หรือเพลงหรือละครหรือวัฒนธรรมหรืออาหารหรือเทศกาลต่างๆของไทยดังไปทั่วโลกครับพี่น้องครับก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับใครมีเงินก็กดโหวต ช่วยโปรโมทเพจให้ผมด้วย นะถ้าไม่มีเงินก็ช่วยกันแชร์ไป นะครับก็ฝากไปยังรัฐบาลนะครับผมให้กำลังใจทั้งเจ Soft Power และก็นายกเศรษฐีนะครับนายกเศรษฐา นะก็คือตัวสำรองของนายกทักษิณก็คือนักโทษเทวดาชั้น 14 นะครับนอนสบายใจเฉิบ100 กว่าวันนะครับ ใครจะด่าจะอะไรต่างๆกูไม่สนครับ no สน no care กูนอนอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีบอกว่าอาการหนักมาก แต่ปรากฏว่า100 วันแล้วก็ยังไม่ตายนะครับ นะครับก็แสดงว่าสุขสบายดีนะครับไม่ปรากฏว่ามีการผ่าตัดอะไรต่างๆนะครับมีแต่ว่าเข็นเตียงมาถ่ายรูปอยู่รูปหนึ่งหลังจากนั้นก็เข็นเตียงกลับไปที่เดิม นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่ว่า รวยเป็นแสนล้าน นะเป็นเจ้าของพรรคการเมืองใหญ่มีอำนาจต่อรอง กับผู้อำนาจเก่าจนสามารถที่จะไปนอนอยู่ชั้น 14 อยู่คนเดียวติดคุกแม้แต่วันเดียวยังไม่ยอมครับเพราะฉะนั้น พรรคเพื่อไทยก็อย่าไปหาเสียงเลยนะครับว่าทุกคนเท่าเทียมกัน เพราะเจ้าของพรรคตัวจริง นะครับยังไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวหลังจากที่ศาลจำคุก3คดีที่ยังไม่ได้ขาดความ8 ปีครับลดโทษมาแล้วเหลือ1 ปีวันเดียวยังไม่ยอมติดคุกนะครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเวลาหาเสียง อย่าไปบอกว่า เราจะลดการเหลื่อมล้ำไม่ต้องครับอันนี้เขาชั้น14ครับ แต่นักโทษทั่วไปนะครับคนยากคนจนนะครับชั้น1ครับ แดน1ชั้น1เรือนจำครับเพราะฉะนั้นนโยบายหาเสียงของเพื่อไทยในส่วนนี้ก็ควรจะยกเลิกไปจริงไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นใครร่ำใครรวยโพสต์เพจนะครับโปรโมทนะโปรโมทเพจให้ผมหน่อยนะครับเสียกันคนละ100 200หรือ50 บาทก็ได้มันจะเปิดการมองเห็นสวัสดีคุณโดโด นักข่าวอดีตบก.เดลินิวส์นะครับช่องโดโดทาง TikTok ประมาณ2 ทุ่มหรืออะไรนะครับลองไปดูนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ รายการดีๆเนี่ยหาดูยากครับ ส่วนใหญ่ก็รับเงินรับทองเชียร์รัฐบาลกันหมด นะเท่าที่ผมทราบในบางช่องรับกันเดือนละ30 ล้านผมก็อยากจะได้30 ล้านนะครับ จะได้เลิกจากรายการสักทีนะครับเดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็เดินทางไปที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ไปที่เบลเยียมไปที่เนเธอร์แลนด์ นะครับเมื่อวานนี้ไปขอวีซ่าเชงเก้นเดินทางไปยุโรป27 ประเทศเรียบร้อยแล้ว นะครับกลุ่มเชงเก้นนี่มีทั้งหมด27 ประเทศผมก็จะไปพักผ่อน นะครับนะส่วนจะไปได้กี่ประเทศก็แล้วแต่ร่างกายนะ เงินทองก็ยังพอมีใช้อยู่ก็เที่ยวได้27 ประเทศในยุโรปเชงเก้น นะครับเมื่อเร็วนี้ที่ผ่านมาก็ไปที่กรุงลอนดอนอันนั้นไม่ได้อยู่ในกลุ่มเชงเก้นกลุ่มประเทศอังกฤษ หลังจากกลับจากยุโรปมาแล้วก็ นะครับก็จะไปสหรัฐอเมริกาก็ไปขอวีซ่าไว้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาอาจจะไปยุโรปไปซานฟรานซิสโกนะครับไปลอสแอนเจลิสไปเยี่ยมเพื่อน ไปเที่ยวด้วยแล้วไปเที่ยวแล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนฝูงนะครับที่นั่น ก็หลายคนอยู่นะที่เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับยกตัวอย่างก็เจ้าของเพจ CSILA คงรู้จักนะครับเพจ CSILA เพจจอมแฉ การเมืองนะครับ ก็เป็นเพื่อนฝูงกันก็อาจจะเดินทางไปนะไปกินไวน์กับเพื่อน นะที่ลอสแอนเจลิสนะครับนะก็อาจจะเป็นปีหน้าเลยนะครับก็ไปยุโรปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องสงกรานต์เป็นไงครับสาดกันทั้งเดือนไปเลยครับอุ๊งอิ๊งแกว่าอย่างนั้นครับนะแล้วก็แกก็จะปิดถนนอะไรราชดำเนินหรือไงอ่ะ นะพวกเราจะได้สาดกันทั้งเดือนเลยครับดีไหมครับบางคนก็บอกไม่ต้องทำมาหากินหาแดกกันแล้วก็สาดกันไปบางคนก็บอกไม่มีจะกินจะให้กูไปสาดบางคนก็บอกสนุกสนานดีมันมีสองด้านสองมุม นะผมไม่ใช่มาโจมตีรัฐบาลก็คืออ่านคอมเมนต์ในโซเชียลมาแล้วก็มาถามพี่น้องบางคนก็บอกว่าดี บางคนบอกเป็นการผลาญเงินผลาญงบประมาณประเทศก็ยากจนไม่มีจะกินอยู่แล้ว หลายคนต้องไปนอนข้างถนนหลายคนถูกยึดทรัพย์เจ้าหนี้นอกระบบกระทืบนะจนรัฐบาลต้องจัดการแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับเพราะว่าโดนกระทืบโดนฆ่าโดนเผาบ้านโดนทำร้ายร่างกายนะครับคนไทยไม่มีจะกินแต่รัฐบาลก็มีนโยบายที่จะเอาเงินภาษีเนี่ย นะมา โปรโมทจัดอีเวนต์นะครับเรื่องสงกรานต์พี่น้องว่าดีหรือไม่อย่างไรหรือว่าจะมีคนมาท่องเที่ยว เยอะหรือยังไงอันนี้เราไม่ทราบมองสองด้านนะ ขณะเดียวกันนักศึกษาพยาบาลทางภาคใต้ก็อยากจะได้เงินกู้จากกยศก็กู้ไม่ผ่านนั่งร้องห่มร้องไห้ตั้งใจทำงานแต่กู้เงินไม่ผ่านรัฐบาลไปดูไอ้คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆดีหรือไม่นี่ประชาชนครับผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับไม่ใช่ผมมานั่งด่ารัฐบาลบางคนบอกเดชาไม่ทำอะไรเลยไม่ทำมาหากินตื่นขึ้นมาก็ด่าเศรษฐาทักษิณอุ๊งอิ๊งไม่ใช่ครับ รายการเราเป็นรายการเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนเพราะประชาชนมีปากก็เหมือนมีตูดเพราะไม่รู้จะไปพูดไปแสดงความคิดเห็นช่องไหนถ้าเป็นช่องรัฐบาลนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ใครวิพากษ์วิจารณ์เงิน 10,000 บาท ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับไม่ต้องออกรายการครับ นะไม่สามารถจะออกรายการทีวีรัฐบาลได้เพราะรายการทีวีรัฐบาลมีไว้เพื่อ ชมเชียร์เลีย จำไว้เลยนะรายการทีวีของรัฐบาลมีไว้ชม แล้วก็เชียร์แล้วก็เลียครับลิ้นเนี่ย แผลบนะครับคือชมเชียร์เลียรัฐบาลเท่านั้น ใครที่จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากรัฐบาลคุณอย่าคาดหวังว่าคุณจะได้ไปออกทีวีรัฐบาลครับวิทยุก็ไม่ได้ครับ พรรคพวกผมไปจัดรายการบอกพูดอะไรก็ได้อย่าพูดเรื่องแจกเงิน 10,000 บาทไม่ได้แล้วครับเขาไม่ให้ออกอากาศเลย เพราะว่ารัฐบาลประชาธิปไตยหรือรัฐบาลเผด็จการก็ไม่รู้พี่น้องประชาชนตัดสินกันเองนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันครับกราบขอบพระคุณครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเปิดการมองเห็น นะครับพี่น้องประชาชนครับ นะเพราะฉะนั้นเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเขาบอกจะทำเป็น Soft Power นะ Soft Power ของเขาเนี่ยนะครับก็คือเอาเงิน 5,000 ล้านเนี่ยนะครับมาส่งเสริมสนับสนุนนะเทศกาลสงกรานต์หนึ่งเดือนผมไม่รู้ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับและคนที่มารับจ้างจัดงานเนี่ยอีเวนต์เนี่ยมันก็รวยกันเละเทะหรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะต้องเป็นคนที่รู้จักครับพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลหรือไม่ถ้าไม่ใช่พวกตัวเองจะมีโอกาสได้อีเวนต์ไหมเงินพวกนี้จะมีการตัดหัวคิวไหม 5,000 ล้านก็ 30% ก็เท่าไหร่นะ 5,000 ก็ 500 30% ก็ 1,500 ล้านสมมติมีการทุจริตคอร์รัปชัน ผมเคยเป็นเจ้าของเป็นที่ปรึกษาบริษัทอีเวนต์มาก่อนเขาบอกว่างบรัฐบาลงบเกี่ยวกับของรัฐเนี่ย สมมติว่าจะมีการจัดอีเวนต์เนี่ยนะครับเขาบอกหักหัวคิวไม่ต่ำกว่า 30% เพราะฉะนั้น 5,000 ล้านหักหัวคิวคือ 1,500 ล้าน นะอันนี้พวกวงการอีเวนต์เขาเล่าให้ฟังนะพอดีผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทอีเวนต์เพราะฉะนั้นหน่วยงานของรัฐเนี่ย 30% ก็รับไปแล้วครับ 1,500 ล้านครับเงินภาษีนะครับ เลือดเนื้อของพี่น้องประชาชนทุกคนเลือดเนื้อของผมด้วยผมก็เกรงว่าอย่างนั้น ก็คาดหวังว่าเจ Soft Power นะลูกสาวเจ้าของพรรคอุ๊งอิ๊งนะครับและนายกเศรษฐีหรือยศนายกเศรษฐาจะดูแลอย่าให้เป็นช่องทางในการทำมาหากินหรือหาแดกฝากเงินภาษีเหมือนเงินที่เลือดเนื้อของประชาชน นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับก็มองในแง่ดีว่าโครงการ Soft Power จะทำให้ประเทศเราร่ำรวย นะหรือหัวคะแนนของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลร่ำรวยก็ดูกันต่อไปครับเหมือนการแจกเงิน 10,000 บาทครับประชาชนจะรวยจะมีเงินใช้จ่ายหรือเจ้าสัวจะรวยแล้วรวยอีก นะครับเจ้าสัวบางคนเป็นใครก็ไม่รู้ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครไม่ต้องฟ้องผม บางคนก็รวยจากหมูเถื่อนบางคนก็รวยจากเครื่องในหมูบางคนก็รวยจากเนื้อวัวเนื้อควายที่นำเข้าแบบผิดกฎหมายหรือหมูเถื่อนก็มี เจ้าสัวในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายผมไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครไม่ต้องฟ้องผมถ้าฟ้องมาผมฟ้องกลับ นะครับทุกวันนี้เจ้าสัวก็รวยจากนโยบายของรัฐบาล นะอยากได้อะไรก็เป็นไงบอกรัฐบาลเฮ้ยบอกโครงการนี้มา อยากรวยจากอีเวนต์ก็บอกเอานโยบายจากอีเวนต์มาอยากรวยจากการนำเข้าหมูเถื่อนเนื้อเถื่อนเครื่องในสัตว์ก็บอกมาเลยนำเข้าเปิดช่องทางเปิดช่องว่างให้มีการนำเข้าสุกรเถื่อนหมูเถื่อนเนื้อเถื่อนเครื่องในสัตว์เถื่อนของเถื่อนเถื่อนต้นทุนต่ำครับ นะยกตัวอย่างนะ คนทั่วไปเขาซื้อในราคา80เราซื้อมา50นะแต่เราขาย100อีกคนหนึ่งซื้อมา80ขาย100กำไร20เรากำไร50